สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่คาราวานวิทยาศาสตร์นะคะ น้องเมลฟินนะคะ อยู่ที่มุมของการทำจรวดนะคะ ก็มาร่วมมือขอทำจรวดเพื่อที่จะไปบินจรวดของตัวเองตกแต่ง ส่วนน้องแม็กนะคะ ก็ enjoy กับการฝึกสมองนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาที่ห้องนี้เลยนะคะ เป็นห้อง โอ้ ดูเอาเลย มีโหลแช่สัตว์ต่างๆมากมาย และห้องนี้เขาก็ได้แบ่งโซนเป็นห้องนักสืบนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำให้เร็วๆนะคะ ภาพหลังจากนั้นก็มาที่กลับมาที่งานใหญ่นะคะ ก็จะมีบูธเคาน์เตอร์ต่างๆ ตอนนี้เมลฟินก็กำลังทดลองวางลูกบอลนะคะ งานนี้บอกเลยว่าดีมากนะคะ เพราะว่ามีหลายเคาน์เตอร์ มีคำอธิบายเกี่ยวกับหลักการต่างๆ ให้น้องๆได้เรียนรู้อย่างตอนนี้น้องเมลฟินจะต้องพยายามวางลูกบอลให้เป็นตามรูปทรงในป้ายนะคะ ซึ่งลูกบอลจะมีติดกันบ้าง มีลูกเดี่ยวบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าคุณวางไม่ถูกตามที่หลักการควรจะเป็นก็จะวางไม่ไม่ลงตัวนะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นน้ำที่นิ่งๆอยู่ในเขาเรียกอะไรล่ะ พอหมุนมันน้ำมันจะไม่ไม่เป็นเส้นตรงนะคะ อ่า ดูตอนนี้เป็นเส้นตรงใช่ไหม แต่ถ้าเราหมุนน้ำจะโค้งเว้าไปได้นะคะ อ่า เขาก็เรียกว่า spin water เนาะนะคะ น้องเมลฟินก็ได้เรียนรู้ทดลอง อ่ะ ไปเคาน์เตอร์ต่อไป อันนี้ก็ได้ทดลองว่าระหว่างเส้นโค้งกับเส้นตรง ลูกบอลลูกไหนจะถึงข้างล่างจุดเร็วกว่ากันนะคะ อันนี้น้องๆก็ได้ทดลอง ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าสนุกมาก เมลฟินก็เดินไปเคาน์เตอร์นั้นเคาน์เตอร์นี้ทดลองแทบทุกอย่างที่พอจะที่ที่น้องสนใจนะคะ ก็สนุกมากบอกเลยว่างานใหญ่มาก มีหลายแผนกมีหลายตึกด้วยนะคะ ก็คือว่าสำหรับใครที่พลาดปีนี้ รู้สึกเขาจะมีทุกปีนะทุกคน ปีนี้ถือว่าโอกาสดีมากที่น้องๆ เอ่อ เมลฟินและก็แม็กซ์เนี่ยได้นัดกันกับเพื่อน เพื่อนบอกด้วยนะคะ ตามจริงแล้วเราไม่ทราบงานนี้ แต่เพื่อนบอกพอเราไปแล้วบอกเลยว่าสนุกมาก สนุกถึงขนาดว่าอีกวันต้องกลับไปอีกเลยทีเดียว เพราะว่าเราไปก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ แล้วทีนี้แต่ละบูธแต่ละเคาน์เตอร์เนี่ยมีอะไรให้เล่นน่าสนใจเยอะแยะไปหมดเลย ก็คือบอกได้เลยว่าวันเดียวไม่พอสำหรับแม็กซ์และเมลฟินนะคะ ตอนนี้น้องเมลฟินก็กำลังพยายามกับเครื่องมือที่อยู่ตรงหน้า อ่ะไม่ไหวแล้วงงงงงไปหาจุดอื่นดูดีกว่า ส่วนน้องแม็กนะคะ ก็ยังวุ่นวายอยู่กับลูกบอลวงกต อ่ะเรียกอย่างนี้แล้วกันก็คือว่าจะต้องเริ่มวางลูกบอลแล้วก็ กลิ้งไปตามช่องต่างๆให้ถูกช่องไม่งั้นก็จะไม่ถึงจุดมุ่งหมายอะไรอย่างเงี้ยส่วนเมลฟินที่กำลังทำอยู่ก็คือว่าน้องจะต้องทดสอบวางให้ให้แผ่นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นตามรูป ที่ในป้ายบอกนะคะซึ่งก็ยากมากทุกคนในกลุ่มเราที่ไปทดลองรู้สึกว่าไม่มีใครทำได้นะคะปวดหัวไปตามๆกันส่วนมุมนี้นะคะก็เป็นการชั่งน้ำหนักนะคะเมลฟินก็งงนิดนึงบางเคาน์เตอร์ถ้าเจ้าหน้าที่หรือว่าน้องๆที่เป็นเสื้อแดงเสื้อกั๊กนี่นะคะเขาไม่ได้ยุ่งเขาก็จะมาแนะนำวิธีทำวิธีทดลองนะคะซึ่งอันนี้ก็สนุกเหมือนกันนะคะเป็นการ ไขลานหมุนลานว่า ลานวงเล็กลานวงใหญ่อันไหนหมุนคล่องอันไหนหมุนยากอันไหนหมุนง่ายแล้วก็สลับวงใหญ่มาอยู่ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาอะไรอย่างนี้นะคะก็ทำให้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การใช้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับ สลักไหมวงใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกแม่เหมียวหน่อยนะคะเป็นการ ทดลองที่เด็กๆได้เรียนรู้ก็สนุกมากคือสามารถสลับวงกลมวงเล็กวงใหญ่ที่เป็น เหมือนกับ ฟันฟันเฟืองเนาะสลับกันดูแล้วก็ด้านไหนมันหมุนง่ายหมุนยากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกเลยงานนี้เมลฟินก็เดินไปเคาน์เตอร์นั้นเคาน์เตอร์นี้ตามที่ตัวเองชอบเดินหาไปเรื่อยก็สนุกมากสำหรับเด็กๆคืองานนี้ดีมากให้เต็มสิบเลยแม่เหมียวบอกเลยนะคะคือ เนาะวิทยาศาสตร์มันมันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมันอยู่กับพวกเรานะคะอ่าพอน้องเมลฟิน ทำเสร็จแล้วนางก็จับเซตกลับคืนนะคะตรงนี้น่ารักมากเลยเดี๋ยวเรามาตามกันต่อว่าเมลฟินจะไปที่ไหนต่อนะคะคือ คนก็ไม่เยอะมากนะคะเพราะเขาจัดกันถึงสามวันเลยทีเดียวค่ะ แล้วอ่ะพี่ก็ยังแนะนำพี่น่ารักมากเลยนะคะแนะนำน้องว่าทำยังไงวิธีไหนอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเบื่อแล้วดูนางมามามาถึงตอนแม็กซ์บ้างแม็กก็คือว่าต้อง จัดของพวกนี้นะคะลงในกล่องให้พอดีตอนนี้แม็กทำไม่ได้นะเดินหนีไปแล้วนะคะคือถ้าวางถูกล็อกเนี่ยมันจะพอดีเป๊ะกับบล็อกนะคะนี่คือบรรยากาศงานในวันแรกเด็กๆตื่นเต้นมากดูนะคะว่าใหญ่โตกว้างขวางขนาดไหนนะคะเนี่ยมีหลายเคาน์เตอร์ให้เลือกเดินเลยบอกเลยว่างานใหญ่มากแล้วก็จัดถึงสามวันแล้วเขามีทุกจังหวัดนะคะทุกคนจะต้องเข้าไปติดตามว่าเขาไปจังหวัดไหนบ้างแล้วรู้สึกว่าที่สัตหีบหลังจากนี้แล้วก็จะลงไปที่ภาคใต้แล้วนะคะอ่าน้องแม็กก็อยากจะมาลดทดลองตาชั่งบ้างแล้วส่วนเมลฟินนะคะเดินมาดูแม็กทำอะไรอีกอันนี้คือเป็นการ เรียนรู้เกี่ยวกับแกนกลางนะคะว่า แผ่นกระจกเนี่ยมีช่อง เว้าโค้งบ้างแต่ไม้กลมๆนี่สามารถไม้ตรงเนี่ยสามารถสอดผ่านไปได้ด้วยการหมุนแกนกลางนะคะส่วนอันนี้เป็น เหมือนการทดลอง ไอ คิว นิดนึงส่วนตรงนี้ก็คือหมุนแป้นอ่านี่แม่เหมียวโชว์โชว์บรรยากาศในงานนี่ก็คือเพื่อนๆที่มากับ น้องแม็กซ์นะคะก็คืออินดี้ตอนนี้อินดี้ยืนลุ้นนะคะว่าแม็กซ์จะทำภารกิจสำเร็จไหมเมลฟินก็มาช่วยแต่ว่า บางอย่างบางการทดลองน้องๆก็ยังงงแล้วก็รู้สึกว่ายากนะคะแต่มันก็เหมือนเราให้เขาชิมลางเนาะไม่พอนะคะวันนี้เป็นวันที่สองแล้วแม็กซ์กับเมลฟินนัดกับเพื่อนนะคะน้องตรินนะคะตอนนี้เมลฟินเล่นเกมอยู่น้องตรินก็ยืนให้กำลังใจส่วนน้องแม็กซ์นะคะ กลับมาขอทำเครื่องบินบ้างเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องแม็กซ์ไม่ได้ทำนะคะน้องแม็กซ์ตื่นเต้นกับงานแล้วก็เข้าไปในงาน ก็เลยลืมทำเครื่องบินส่วนวันนี้มาขอแก้ตัวนะคะพอทำเครื่องบินเสร็จแล้วนะคะน้องแม็กซ์ก็มา ทดลองการบินของเครื่องบินนะคะว่าจะบินได้ดีแค่ไหนนะคะโดยการ โยนไปให้เข้ากับวงกลมนั้นและหลังจากนั้นน้องตรินและน้องแม็กซ์ก็มาทดลองห่วงนี้อีกทีหนึ่ง เมื่อวานแม็กซ์บอกว่าทำได้แล้วส่วนวันนี้จะทำอีกทีหนึ่งลืมนะคะว่าการจะเอาแขนออกจากกันเนี่ยตอนนี้เขาโซ่มันติดกันอยู่ระหว่างแขนสองคนจะต้องมีเทคนิคนิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะ เอา โซ่ออกจากแขนตัวเองโดยที่ไม่ได้มีการถอดออกจากข้อมือนะคะมันมีเทคนิคนิดนึงคือใช้ความพยายามเมื่อวานน้องแม็กทำได้วันนี้ลืมนะคะวันนี้ก็อีนุงตุงนางกันต่อไป นี่ดูนะคะลองงงงงและน้องแม็กงงว่าเอ๊ะเมื่อวานทำได้ทำไมวันนี้ทำไม่ได้ก็คือลืม <laughs> ลืมว่า วิธีทำทำยังไงอ่าก็ยังใช้ความพยายามอยู่นะคะ ช่วยกันสองคนเพื่อนเกอ พยายามที่จะเอาโซ่
สายเดียวแม็ก
ปลด ออกจากแขนตัวเองไม่ได้ในที่สุด <laughs> อ่าแล้วก็มาส่วนเมลฟินนะคะก็มาทดลองเรื่องหลอดน้ำ ว่าสามหลอดนี้มีเชฟต่างกันตัวไหนคือไหลลง เร็วกว่าอะไรอย่างนี้อ่ะเล่นเบื่อแล้วไปที่เคาน์เตอร์ใหม่อีก อ่ะอันนี้ก็คือมาจับที่แกนกลางเหมือนเดิมเรียนรู้เรื่องแกนกลางของวัสดุนะคะ จะสังเกตว่าไม้เป็นเส้นตรงนะคะสแตนเลสที่น้องจับเป็นเส้นตรงแต่ในกระจกนะคะจะมี
ใส่ เอาใส่ช่องนี้สิ ใส่ช่องนั้นสิ
มีมุมโค้งมุมเว้าซึ่ง
ช่อง
ไม้
ช่องอื่น ช่องอื่นใช่อ่าไป
ไม้ตรงๆอันนี้ที่เมลฟินจับอยู่สามารถเข้าลอดผ่านไปได้สบาย
ออกไป เห็นไหม
แปลกใจไหมคะ น่างงไหม อ่า มันเกี่ยวกับเรื่องแกนกลางของวัสดุนะคะ นี่เมลฟินก็งงแต่ก็ทดลองไป ทดลองสอดทุกช่อง แล้วไม้เส้นตรงก็ผ่านได้ทุกช่อง ส่วนอันนี้แม่เหมียวไม่แน่ใจ เด็กๆทุกคนพยายามฟังที่พี่อธิบาย แล้วก็พยายามทำตามนะคะ ตรงนี้ตัวแม่เหมียวเองก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไร พี่ๆที่แนะนำเด็กๆนะคะ ส่วนมากเขาบอกว่าเขามาหามาจาก อ่า โรงเรียนนี้แหละ คือโรงเรียนได้จัด volunteer เนาะ มาช่วยแนะนำแขกที่มาเที่ยวงาน ส่วนอันนี้จะเป็นตะปูเล็กๆนะคะ ที่เวลาเรากดไปแล้วมันจะเป็นเชฟตามสิ่งที่กดเนาะ น้องแม็ก enjoy กับของเล่นนี้มากบอกเลย แล้วก็ผ่านมาที่วิทยาศาสตร์การทดลองอาหารสีต่างๆ น้องแม็กก็ได้คำแนะนำมีกล้องนะคะที่สามารถส่องเห็น อ่า โมเลกุลของอาหารเล็กๆได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้สองหรั่งด้วยนะคะ